<laughs> อยากกินอันกาแฟอยู่ แต่ว่าย่านนอนบ่หลับ เด็กน้อยเขาก็กินคอนเฟลกกินหยังไป เอ็มม่ากินขนม
Zero.
เมียนสาวน้อยโปแลนด์น่ะมาตามมาเล่นนำ แต่ว่าบ่ได้นอนนำ มาเล่นนำกลับหว่างทุ่ม กลับหว่างทุ่ม 15 นั่นแหละ พ่อแม่เพิ่นมารับ
Alt det å si.
อันบางน้อยๆ พอแต่พ่อแม่เพิ่นให้ออกยูทูบ เพิ่นดีใจ เพิ่นเห็นกล้องบ่ได้ ฟ้าวบายบายกล้องเลย
Hallo.
Var det sommar da?
แม่ อยากเอา skål.
ฮะ
อยากเอา skål.
เด็กน้อยอยากขึ้นไปดูบนหลังคา อ้าว ไปไหน
สวัสดีครับ
ย่า กำลังเรียนหัดเว้าไทย สวัสดีครับ บักน้อยๆ นี่ว่า สวัสดีครับ อ้าว มานอนนำกันหรือมาเล่นโทรศัพท์นี่
Hallo, Isballe Turf. Jeg er så god.
โอ้ย น้องโมมา มันชื่อเซบาสเตียนนี่ พ่อแม่เขาหน้าตาดี
Alle der, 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 der.
ลูกก็เลยหน้าตาดี เพิ่นสินอนนี่สองคนว่าซั่น ว่าบ่ให้แม่เอมม่านอนนำ
Jeg har et spørsmål.
Altså at en som heter
กินอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนอยู่ เด็กน้อย
Tetang.
แม่มาหลับๆ ตื่นๆ อยู่
Kult.
Nei, ikke kult. Bildet var ikke kult.
แม่เอมม่าก็จะนอนแล้ว โอ้ย เขานอนข้างบนสองคน แม่เอมม่าก็นอนตรงนี้แหละ เนี่ย อันนี้นอนได้สอง ข้างบนนอนได้สาม เสียงฝนตกได้ยินบ่ ฝนตก มื้ออื่นเช้าจึงเจอกันเด้อ นอนก่อน ตื่นแล้วเด้อ 8 โมงเช้าแล้ว พอดีเลย เมื่อกี้ตื่น 7 โมงกว่า เกือบ 8 โมง วันนี้ 8 โมงแล้วเด้อพี่น้อง กินกาแฟก่อน ไม่ได้เอาแก้วกาแฟโปรดมา จะพาออกไปดูหมอกเด้อ หมอกงามๆ ตอนเช้า แต่ว่าหนาวแฮงๆ อยู่ข้างนอกนี่ จักองศาบ่รู้ เพราะว่าโทรศัพท์มันก็เช็คบ่ได้เนาะ มันอยู่ข้างใน โอ้ ดูกี่องศานี่ โอ้ย เอ้า คือบ่มีหมอกขนาด โอ้ย ว่าจะพามาดูหมอกพี่น้องมันไม่ใช่ เพราะว่าอยู่ข้างในมันเป็นอะไรข้างนอกมันหนาวมันเย็นเนาะ ข้างในมันร้อนมันอุ่นอ่ะในเรือน่ะมันเป็นฝ้าที่กระจกอย่างเงี้ย เห็นบ่นี่ เนี่ยที่แบบเนี่ยทั้งว่ามันข้างนอกมีหมอกไหม บ่มีหมอกก็สิพายางเลาะเล่นคือเก่านั่นล่ะ ขอหอบกาแฟก่อน ว้าย มีแฮง มีแฮงยาวโลด ถ้าใครเป็นคอกาแฟก็จะรู้ดีนะพี่น้อง มันมีแฮงยาวเลยนะ เวลาเราได้หอบกาแฟหรือจิบกาแฟ พูนนกตัวนั้น ทางพู้น มันมาหากินอัน หารอกินนก เงียบสงัด 8 โมง ยังไม่มีใครตื่น เพราะว่าไม่มีใครนอนเรือ <laughs> มีแต่แม่เอมม่านี่แหละที่ตื่น น้ำทะเลกำลังขึ้นนี่นะคิดว่ามะ เสียมจ้าเสียม คิดถึงเสียมจังเลย <laughs> เสียมตกตรงนี้ เนี่ยสิมาขอหยอกเด็กน้อยนี่ก่อนเด้อ หยอกซูบาสเตียนกับเอมม่า แม่นบ่วะ แม่นบ่ แม่นบ่ <laughs> ขึ้นมาเล่นทั้งหลังเรือ แกล้งบักน้อยๆนี่ <laughs> Could you open? พูนทางพุ่นแม่พี่น้อง ได้ยินเสียงไก่ขันไหม เอกเอกเอกว่าซั่น เสียงไก่ขันเหมือนบ้านเราเลย น่ะ ได้ยินบ่ แต่นี้ถ้าเลี้ยงไก่ต้องบ้านไกลเพื่อนนะพี่น้อง <laughs> บางทีคนบ่ได้ตื่นไก่มันขันปลุกคน น่ะ เห็นบ่ เอกเอกเอก
Hautin amania pita pia.
ไห่ผู้ไทย นะ
Er det thai?
ไห่ผู้ไทยนะ
Svettecap.
<laughs> สวัสดีครับ
Svettecapp.
สปริง กินโกโก้ฮ้อน Forsiktig, litt varm.
Ja.
ใส่ตุ้มหูเท่ๆเลยพี่น้องข้างหนึ่ง
Svettecap.
สวัสดีครับ หมอกข้างนอกยังหนาวอยู่ กินสิลูกกินเอามาให้เพื่อนกินด้วยเอามาไว้ตรงกลางใส่จานไหมล่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาออก โอ้ ขนมขนมขนม
Emma har spist opp alt.
ใส่เนี่ยฟัดเนี่ยเซบาสเตียนมาเทิมใหม่ฟัด
Vi kan dele mat på det her.
เนี่ย เด็กน้อยกินอาหารเช้าแล้วๆแม่เอมม่ากันเลย ขอมาเดินเล่นบอกเขาอยู่ว่าห้ามออกมานอกเรือนะก็เลยว่าคันสู่ออกมานอกเรือสู่ กูตีก้นสู่ได้ดอกพักกันหัว <coughs> พามาชม วิว สวยๆตอนเช้าๆเงียบๆนิ่งๆเพราะว่า <coughs> ยังบ่ทันได้มีเรืออยู่ยังไม่มีเรือแล่นเนาะพี่น้องให้เบิ่ง ไหม เช้าๆนี่ เงียบ เงียบดีแล้วถามว่าอากาศสดชื่นไหม ที่นอร์เวย์มันก็สดชื่นตลอดเนาะ ไม่ได้ว่า ตื่นมารับอากาศบริสุทธิ์ได้จากพี่น้องมันอากาศบริสุทธิ์ตลอด แต่เช้าๆมันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึงคือมันเงียบ มันเงียบมันเงียบ ถ้าคนขี้เหงาอาจจะไม่ชอบนะจ๊ะ อากาศตอนเช้าอะ ตื่นขึ้นมา ก็สวยเลยอ่ะพี่น้องเห็นไหมหน้าสดยังสวยขนาดเนี้ยตื่นมาเนี่ย ไม่ได้แต่งหน้านะเห็นไหมเนี่ย สวยเลย ดีไม่ได้เอาหมวกไม่ได้เอาผ้าพันคอมาพอดีมีผ้าห่มน้อยพี่น้องผ้าห่มน้อยอยู่ที่เรือจะอยู่ที่เรือตลอดเนาะ แต่ว่าก็เอาไปซักอยู่แล้วปีหนึ่งซักครั้งหนึ่งก็เลยได้มาเป็นผ้าพันคอเพราะหมวกไม่มี มันหนาวอยู่ได้พี่น้อง ยิ่งแม่เอมม่ายิ่งผมดกๆเนาะยิ่งหนาว <laughs> ยิ่งผมดกๆยิ่งหนาวเลยไม่มีหมวกเลย ไอ้ ว่าจะถือแก้วกาแฟมาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพี่แหม่มก็จะว่าให้อีกแล้วพี่แหม่ม <laughs> ถ้าจะบอกว่าลืมจริงๆเพราะว่าแก้วกาแฟแบบเขาถือจังเสีย แบบที่มันเอาไปนู่นมานี่ได้เนาะ ไม่ได้เอามาพี่น้องอยู่บ้านเหมือนเดิมขนาดมี 4-5 ใบได้แต่ว่าลืมต้องเอามาไว้ที่เรืออีกแล้วใบหนึ่ง มันมีแต่แก้วแบบนี้พี่น้องแก้วแบบ เป็นคอปเป็นที่จับนะมันเอามาไม่สะดวกเพราะว่าอะไร แม่เอม่าก็ชอบกินกาแฟเนาะ เวลาเรามาเดินเล่นอย่างเงี้ยพี่น้องเขาก็ถือแก้วกาแฟไปนำ ถือแก้วกาแฟไปด้วยแต่ไม่ได้เอามานี่แหละลืมไปที่บ้านอีกแล้วพี่แหม่มจ๋าโอ้ยลื่นแฮงดีนะไม่ได้กระโดดลงพี่น้อง เนี่ย เห็นมาลื่นคักลื่นแน่ อัน ถ้าพูดถึงเรื่องกินกาแฟของคนนอร์เวย์นะจ๊ะพี่น้องมาเข้าเรื่อง กินกาแฟของคนนอร์เวย์คน norsk พวกแม่เอม่าคนที่อยู่นอร์เวย์อ่ะเขาจะชอบเรียกว่าเป็นคน norsk นะจ๊ะคน norsk ก็คือคนนอร์เวย์นี่แหละจ้ะ เป็นกินกาแฟแทนน้ำด้วยจ้ะพี่น้องที่แรกแม่เอม่ามาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆก็งงได้พี่น้องงงไม่เห็นเขากินน้ำเขาอาจจะกินอยู่ตอนเขากินแต่เขาอาจจะไม่ได้บอกว่าเข็มเข็มมาดูฉันกินน้ำแล้วนะเขาอาจจะไม่ได้พูดนะพี่น้องแต่ว่าแม่เอม่ามั่นใจเลย เกือบ 100% เขาไม่ดื่มน้ำไม่กินน้ำกันด้วยจ้ะพี่น้อง แม่ย่านี่จะไม่เห็นกินน้ำเลยตอนที่เพิ่นยังไม่เสียนะจ๊ะโอ้ยลื่นแห้งลื่นแห้ง จะให้เห็นเพิ่นกินกาแฟตลอดพวกป้าพวกอย่างคือกันเวลาเขาลงไปเล่นน้ำป้าที่พักอยู่ข้างล่างนะเวลาเข้าไปมารยาทของคนนอตนะก็จะถามมาตลอดว่าเอากาแฟไหมเอากาแฟไหมไม่ว่าเราจะไปหาไปเยี่ยมเยียนตอนกี่โมงกี่ทุ่มก็อย่าเอากาแฟบ่รวดพี่น้องแต่บางคนถ้าแพ้กาแฟแพ้กาแฟนี่ก็หมายถึงว่า ถ้าหลัง6 โมงบางคนก็อาจจะเป็นหลัง7 โมงหลังทุ่มหนึ่งอาจจะกินแล้วนอนไม่หลับเขาก็เอาแบบว่า no caffeine นะแม่ คูโบตาคูโบตาเดี๋ยวแม่มาเรียกคูโบตาในเพลงเขากำลังฮิต บางคนเขาก็จะกินแบบไม่มีคาเฟอีนนะพี่น้องแต่ก็ต้องกินทั้งวันกินจนหลับอ่ะ อันเดี๋ยวเด้อเนี่ย เห็นเรือสีแดงไหมเนี่ยอันเลยไปหน่อยนึงก็เป็นเรือแม่ไอ้ม่าน เนี่ยอันนี้ลื่นคักลื่นแน่ด้วยจ้ะเนี่ยมันเป็นไม้ ลื่นแห้ง บุญนนกะมีคนมาตกป่าอยู่ด้วยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ตกแล้วมันหน้าหนาวมันเย็นเย็นแล้วจับป่าก็บ่ค่อยได้แล้วมันหนาวมือเย็นมือ นั่นแหละกาแฟน่ะอันคนที่เขามีอายุเนาะจ้ะที่นอร์เวย์คือเขาเกษียณเขาจะกินบางคนน่ะกินจนแบบว่าฟันออกเป็นสีกาแฟแต่ก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะพี่น้องออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆเลยเด้เพราะว่าอะไรไม่ใช่เขาไม่แปรงฟันนะคือตื่นเช้ามาเขาแปรงแต่ว่าแปรงแต่คุณก็กินกาแฟตลอดทั้งวันมาพี่น้องเขาจะกินกาแฟเป็นชีวิตจิตใจอีหลี ถ้าใครมาอยู่นอร์เวย์ประเทศอื่นก็อาจจะคล้ายๆกันเด้อไม่มั่นใจ แต่นอร์เวย์นี่คือมาใหม่ๆแม่เอม่าว่าทำไมเขากินกาแฟตลอดเลย ที่นี่แม่เอม่าก็เป็นเหมือนเขาพี่น้อง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับตลอด แต่ก็กินบ่อยนะพี่น้อง ก็กินบ่อยนั่นแหละ กินแบบว่า เหยือกที่เขาแบบชงกาแฟน่ะ ก็จะอยู่ตรงนั้นตลอด แต่เขาจะกินกาแฟอีกแบบหนึ่งเนาะอีกแบบ ที่เขาเรียกอย่างวะเป็นผงกาแฟแล้วเขาก็เอาไปต้มแล้วมันก็กรองลงมาเป็นน้ำนั่นแหละพี่น้องเขาจะกินแบบนั้น แบบที่ว่าเป็นน้ำอุ่นแล้วก็เป็นผงแล้วก็มาชง อันนี้ก็มีเหมือนกันแบบที่แม่เอม่ากินน่ะแต่ส่วนมากเขาจะใช้เครื่อง machine ชง กินตลอดเวลาเขาเห็นบ่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าอะไร กินจนเข้านอนหมดเลยพี่น้อง ดีนะเขาไม่เข้าไปนอนแล้วเขาเอาเหยือกกาแฟไปตั้งตรงหัวที่นอนด้วย นั่นแหละ ก็บ่มีอย่างมือนี่ก็มาเล่า มานอนเรือก็เลยมาเลาะเล่นก็เลยจักสิเว้าอย่างก็เลยมาเล่าถึงคนนอร์ทเขากินกาแฟแล้วจ้ะกินเป็นชีวิตจิตใจเลยมีน้องคนหนึ่งน้องก้อย สาว ยังสาวสะแก้วหรือสาวบุรีโอ้ยก้อยเอ้ยลืมอีกแล้ว <coughs> ก้อยกล้วยกุ้งไอ้กล้วยนั่นเห็นบ่ถ้าพูด ชื่อเพื่อนสามคนน้องสามคนเนี้ยกอไก่ก้อยกล้วยกุ้ง <laughs> มันจะลืม อันนั้นน่ะใหม่ๆเขาก็ไม่เป็นพี่น้อง มาเดี๋ยวนี้รู้บ่กินกาแฟกับผัวตลอดบัดมือเลยคือ ถ้านั่งถ้าอยู่ตรงไหนไปเที่ยวไปปิกนิกไปอะไรเนี่ยไอ้กล้วยจะเอาไปน้ำตลอดเลยกาแฟขมเนี่ยพี่น้องเขาเรียกกาแฟดำเนาะ พวกนอร์เวย์เขาจะไม่กินกาแฟนัวเหมือนบ้านเรานั่นล่ะก็เลยเป็นคนนอดกับเขาไปเลยของกล้วยก็ได้ แม่อาม่าก็เกือบเป็นคนนอดแต่ว่าจะบอกเด้อ เขาชงขมขมพี่น้องขมคักขมแน่กาแฟนั่นแม่อาม่าไปย้ำไหนวันเกิดแม่อาม่าต้องแบบ ไปเอาน้ำเย็นใส่หรือว่าเอาน้ำห้อนจาก หรือว่าเอานมขอนมเข้าใส่เพราะว่าเขาชงขมขมจนแบบไม่ ขมเกินบ่แซ่บนะพี่น้อง ก็ยังมาถามคุณสาอยู่เธอเป็นอย่างคนนอร์เวย์หรือว่าครอบครัวเธอน่ะ คือชงกาแฟขมคักขมแน่แท้ แต่ว่าคุณสาบ่กินกาแฟได้จ้ะ พวก tea พวกอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยกิน แต่ก็กินได้แต่ไม่ค่อยกิน แต่กาแฟนี้ไม่กินเลยจ้ะ ก็ว่าแล้วว่าเห็นรถจอดอยู่ทางโน้นอยู่ มีคนมานอนเรือคือกันพี่น้องเขามานอนเรือนี่ก็คือเขาจะออกไปหาปลาแต่เช้าเนี่ย แถวหมู่บ้านแม่เอมม่าก็จะมีคนหาปลาขายบางคนก็หาปลาเป็นงานอดิเรกกัน เด็กน้อยผู้ชายน่ะพอมารับแล้ว รับกลับบ้านตอน10 โมง อันนี้ก็จะเก็บ ผ้าห่มเอาไปซักด้วยจ้ะไปซักที่บ้าน อันนี้ ผ้าปูเนี่ยก็เอากลับไปซัก <coughs> หรือออกเอาเขามาอย่างไม่ชิลื้อล่ะ
ออกขนมเขามันทุ่ง
โอ้ยมันหมดสิถ้าไม่หมดเขาก็เอากลับสิ
เอาเว้ย
โอ้เขาเห็นเราทำตีก้นเหรอ เป็นไรแม่กับลูก อย่าไปเพชรมันสิ ขาดมันสิหัก เก็บมันนั่นใส่ถุงให้แม่นะนะนะ โอ้ย